ชีวิตเปลี่ยนไปไหมตั้งแต่ณเดชน์เข้ามา
แย่ลงหรือดีขึ้นครับ Yaya
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนผู้ชายคนนี้แล้วค่ะ
เออ
ทำไมอะ
One of a kind ค่ะ
นี่
อันนี้ไม่ได้พูดอวยนะ
ครับผม
แฟนคลับคุณนะคะ ส่งคำถามมาทางไอจีเยอะมากนะคะคุณ อย่างเช่นว่า เมื่อไหร่พี่จะเปิดตัวกันคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังนะฮะ
ก็ไม่ได้มีอะไรให้ปิดบังใช่
นี่มันยังไม่ชัดเจนเลยครับ
ได้ตื่นมาทุกๆเช้า รู้ว่าเรายังรักกัน ให้ลมหายใจของฉันนั้นยังมีค่าเพื่อใคร ที่เธอนั้นยังรักกัน ฉันจะขอบคุณเท่าไร ก็รู้มันก็คง ไม่พอ เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย เธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อก็มีเธอข้างๆกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ก็เพราะฉันได้รักจากเธอคนนี้ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย เธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อก็มีเธอข้างๆกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ก็เพราะฉันได้รักจากเธอคนนี้ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร เมื่อฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร ไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ